สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการพิสูจน์ distributivity หรือว่าการกระจายใน Boolean algebra นั่นเองฮะเราก็ input ก็จะมี A B C เหมือนเดิม ไฟติดไฟดับก็คือ true false เหมือนเดิมนะฮะ ทีนี้เราก็เอา B C เนี่ยมาและกันก่อน แล้วเอา output เนี่ยไปหรือทีหลังกับ A ก็คือลาก A มานะฮะลาก A มาหรือกับ output ที่ B และ C มาแล้ว เราก็ลากออกมาเข้าหลอดไฟลงกาว เพราะฉะนั้นนี้หลอดไฟนี้ก็จะเป็น output ของ B และ C ก่อน แล้วค่อยมาหรือ A นะฮะสำหรับอันที่สองก็คืออันด้านบนเนี่ยเรากลับกันนิดนึงก็คือเราเอา A นะฮะ A เรามาพักตรงนี้ก่อนแล้วเราก็ลากต่อ ลากต่อไปและ ขอโทษครับ ลากต่อไปหรือกับ B B ก็พักต่อตรงนี้เหมือนกันแล้วค่อยมาลากต่อนะเอา A มาหรือกับ B แล้วก็เอา A มาหรือกับ C เหมือนกันก็คือ A เนี่ยลากต่อกันมา กับ C ก็ลากต่อมาเหมือนกัน แล้วเสร็จปุ๊บ A หรือ B ลากเข้ามาตรงนี้ A หรือ C ลากเข้ามาตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะมาและกันอีกทีนึงฮะเราออกออกเข้าหลอดไฟลงกาว เพราะฉะนั้นนี้ก็จะเป็น B หรือ A ที่มาและกับ C หรือ A ก่อน ประมาณนี้ครับผม เสร็จเราก็จะมา start simulation นะฮะ แล้วเราก็จะค่อยๆลองตามตารางด้านขวานี้เหมือนเดิม ก็ตอนแรก A B C เป็นศูนย์ก็ทุกอย่างเป็นศูนย์เราก็ลองเปิด C เป็นหนึ่งก็ยังเป็นศูนย์ทั้งคู่นะฮะ ถ้าเราเปิด B เป็นหนึ่งก็ยังเป็นศูนย์ทั้งคู่อยู่ ถ้าเราเปิดทั้งคู่ อันนี้ไฟเริ่มติดทั้งคู่แล้วนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเราเปิด A หนึ่งดวง แต่เราไม่เปิด B C เลยก็ติดเหมือนกันทั้งคู่ ถ้าเปิด C หนึ่งดวงก็ติดทั้งคู่อยู่ดี ถ้า B ก็ติดทั้งคู่อยู่ดี ถ้าเปิดทั้งหมดก็ติดทั้งคู่ เพราะฉะนั้น truth table ที่ได้ออกมาก็จะเป็นตามตารางทางด้านขวา เพราะฉะนั้นเราจึงสรุปได้ว่า A บวก B C จะเท่ากับ A บวก C แล้วก็คูณกับ A บวก C ก็คือมันมีค่าความจริงเหมือนกัน มันถึงมีความสมบูรณ์กันนั่นเองครับผม ขอบคุณครับ